รุ่นพี่ข้ามช่องไม่ชอบหน้าสวยเกินไป บ้านจังหวัดระนอง มุกดา เคลียร์ภาพควงหนุ่มเที่ยวก่อนกลับป่าที่ภาคใต้นาทีนี้นางเอกช่อง7ที่ส่องประกายโดดเด้งที่สุดต้องยกให้น้องมุก มุกดา นรินทร์รักษ์ที่กำลังจับมือพระเอกสุดหล่อทั้งเวียเข้ม มิก ไม้หลายเสียงถามว่ามุกดา นรินทร์รักษ์เป็นใครมาจากไหนทำไมจู่ๆได้ดังขนาดนี้ตอบเลยว่ามุกดาเข้าวงการมาร่วม10ปีแล้วเสี่ยป๊อกวิไลโลทองเจ้าของเวทีประกวดมิสทีนไทยแลนด์ที่ตาแหลมมอบมงให้มุกดาไปครองตั้งแต่ปี 2011 จากนั้นเริ่มโดดลงช่องจนกระทั่งปังมาจากละครมัทุรสโลการคู่พระเอกไมค์ภัทรเดชเกิดด้อมพี่ผานองน้ำผึ้งทั่วบ้านทั่วเมืองมาถึงโซเวรีก็เกิดกระแสพ่อจ๋าแม่จ๋ากับพระเอกเข้มหัสวีกระหึ่มทั้งกระแสและเรตติ้งช่อง7ต้นสังกัดไม่รอช้ารีบจัดมุกดากับไมค์ภัทรเดชกลับมาปะกันอีกรอบตามคำเรียกร้องของแฟนๆในละครคู่แค้นแสนรักที่แค่เริ่ม on air เรตติ้งก็พุ่งทะลุไปถึงเลข5ได้ชนิดเกินความคาดหมายแล้วด้วยความสวยและใสแถมฮอตสุดๆทำให้ตกเป็นข่าวกับชายหนุ่มในวงการด้วยกันถึง4คนหนุ่มคนพิเศษอย่างวินสรันทรก้องธรณินที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมุกดา นรินทร์รักษ์ล่าสุดเมื่อเจอก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้กับพี่เขาที่คนเข้าใจผิดก็อาจจะมีคำพูดที่เคยให้สัมภาษณ์ทำให้ถูกตีความหมายเชิงคุยกันส่วนตัวรู้เป็นเพื่อนกันมานานแล้วตั้งแต่เข้าช่องเพราะเรียน acting ด้วยกันไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าเพื่อนเลยซึ่งนานๆจะคุยกันทีนึงไม่ได้บ่อยอะไรตอนนี้ก็ยังขอปิดกั้นเรื่องนี้กับนักแสดงหนุ่มร่วมช่องอย่างไต้ฝุ่นตากเพชรเพจดังเผยเนื่องจากเพจชื่อดังเจ๊มอย108ออกมาเผยภาพของมุกดากับนักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นตากเพชรซึ่งทั้งคู่เคยมีผลงานละครด้วยกันในเรื่องวงเวียนหัวใจรวมถึงก่อนหน้านี้มักมีข่าวลือว่ามุกดากับไต้ฝุ่นคบกันแต่บอกแฟนคลับว่าไม่มีอะไรทั้งสองคนเป็นแค่พี่น้องเท่านั้นโดยทางเพจได้ลงภาพไต้ฝุ่นควงมุกดาไปปาร์ตี้งานวันเกิดเพื่อนและเพื่อนเอารูปมาลงสตอรี่ IG ทำให้แฟนคลับเข้มมุกดาบางกลุ่มเกิดอาการไม่พอใจต่อว่าเป็นคู่จิ้นลวงทั้งคู่มีแฟนแล้วเนื่องจากเข้มซุ่มคบนางเอกช่อง3ซึ่งแฟนคลับกลุ่มนี้พยายามมาขุดแฉอยู่อย่างไรก็ตามหนิงปณิตาซึ่งเป็นผู้จัดละครโซเวรีซึ่งแจ้งเกิดเข้มมุกดาจนโด่งดังกลายเป็นคู่จิ้นนั้นได้ออกมาช่วยดึงสติกลุ่มแฟนคลับที่ไม่พอใจส่วนประเด็นกับเจชนาทิพย์ที่เคยมีภาพสนิทสนมกันออกมานั้นต้องบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนคุยกันเราเป็นแค่เพื่อนกันยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเข้าใจผิดว่าเรากับพี่เจกำลังศึกษากันอยู่เราเป็นแค่พี่น้องกันส่วนที่แฟนๆต่างลุ้นกันหนักมากอยากให้เป็นคู่จริงสำหรับเข้มหัสวีทุ่มทุนซื้อของขวัญให้หนูมุกในวันเกิดอีกต่างหากงานนี้แฟนๆยิ่งลุ้นหนักวันเกิดที่ผ่านมาได้อะไร มุกดาได้กำไลค่ะ เอามาแต่อยู่ในกระเป๋า เข้มอยากให้ครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าการที่เราประสบความสำเร็จมันก็มาจากหลายด้านมากๆ มุกดาเห็นของขวัญถึงกับกรี๊ดเลย ตกใจหรือยังไง มุกดา คือตกใจเพราะเข้มเป็นคนที่ไม่ค่อยเลือกอะไรแบบนี้ พอเห็นก็รู้สึกว่าเขาเลือกเองหรือเปล่า เขาใส่ใจเราพิเศษมากๆเลย รู้สึกยังไงบ้าง มุกดาดีใจค่ะ เพราะเราก็โตมาด้วยกัน เล่นละครด้วยกัน วันหนึ่งเขาให้ความสำคัญกับเรา เราก็โอเค รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณเข้มมากๆค่ะ